สิริสัตตนาคราชังอหังวันทามิสัพพทาสัพพะโสถีพระวันตุเมข้าพระเจ้าทั้งหลายอันอยู่ในมณฑลพิธีอันมีท่านวันชัยทองสวรรค์เจ้าแขวงคำม่วนท่านสมศักดิ์วิไลธรกงสุลใหญ่แห่งสปปลาวท่านปอแก้วอุดรบุตรสิงขอนรองเจ้าแขวงท่านชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านนิวัฒน์เจวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมพร้อมเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายโภชนาหารพร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้เครื่องบวงสรวงพร้อมเหล่าบริวารทั้งหลายแด่องค์เทพเทวดาเจ้าทั้งหลายเหล่าพญานาคทั้งหลายองค์ปู่พระยาศรีสัตนคราชเพื่อขอพรขอบารมีโชคลาภร่ำรวยกิจการงานทั้งปวงยศถาบรรดาศักดิ์ขอท่านได้โปรดเมตตารับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมาหากพวกข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำการใดอันเป็นการล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยบิดรมารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายเหล่าพญานาคทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระแม่ธรณีพระแม่คงคาบูรพมหากษัตริย์ราชเจ้าทุกๆพระองค์บรรพบุรุษทั้งหลายด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาบ่ได้